มณฑลชานตงนะคะมีหนึ่งเมืองสำคัญที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้คือเมืองชิงเต่านะคะซึ่งเมืองนี้เนี่ยถือว่าเป็นฐานการผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าแบรนด์ดังๆหลายแบรนด์ไม่ว่าจะเป็นหายเอ๋อหรือว่าจะเป็นแบรนด์อย่างหายซินนะคะหรือว่าไฮเซนส์นั่นเองแต่นอกเหนือจากเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วเนี่ยก็ยังมีเครื่องดื่มที่คนไทยรู้จักกันเป็นอย่างดีนั่นก็คือเบียร์ชิงเต่าค่ะ ที่ทุกคนเห็นตอนนี้เนี่ยนะคะก็คือโรงงานผลิตเบียร์แห่งแรกของประเทศจีนค่ะเจ้าของก็คือเบียร์ชิงเต่านะคะซึ่งทุกคนรู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วเพราะว่าถ้าพูดถึงธุรกิจเบียร์ในประเทศจีนแล้วเนี่ยนะคะแบรนด์เบียร์ชิงเต่าเนี่ยถือว่ามีมูลค่าแบรนด์เป็นอันดับหนึ่งของประเทศคิดเป็นเงินไทยตอนนี้ก็กว่าหนึ่งล้านล้านบาทแล้วนะคะซึ่งเบียร์ชิงเต่าเนี่ยก่อกำเนิดขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสาม แล้วนะคะเก้าสิบ ปีต่อมาหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เข้าไปเป็นหุ้นจีนแผ่นดินใหญ่ตัวแรกนะคะที่เข้าไประดมทุนแล้วก็จดทะเบียนที่ตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงค่ะและหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยเขาก็เข้ามา list เพิ่มเติมนะคะที่ตลาดหลักทรัพย์เซี่ยงไฮ้ด้วยนะคะแน่นอนว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าเป็นช่วงเวลาที่หลายคนตั้งคำถามกับเศรษฐกิจจีนใช่ไหมคะว่าเศรษฐกิจจีนชะลอตัวลงโดยถ้าเราดูที่รายได้และกำไรของชิงเต่าในปี สองพันยี่สิบสี่ เทียบกับปี สองพันสิบเก้า ก่อนเกิดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นั้นนะคะจะพบว่ารายได้ของปี สองพันยี่สิบสี่ นั้นอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ล้านหยวน ซึ่งเรียกว่ากลับมาสูงกว่าช่วงก่อนเกิดโควิดในปี สองพันสิบเก้า ถึง สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่กำไรของปี สองพันยี่สิบสี่ นั้นก็มาอยู่ที่ประมาณ สี่พันสามร้อย ล้านหยวนนะคะ เติบโตจากช่วงปี สองพันสิบเก้า ขึ้นมาถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ สะท้อนให้เห็นในราคาหุ้นชิงเต่านะคะ ที่เรียกว่า outperform ทั้งช่างไห่ Composite Index และหังเซ็ง Index อย่างต่อเนื่องซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปดูตั้งแต่สิ้นปี สองพันสิบเก้า จนถึงปัจจุบันนะคะ จะพบว่าหุ้นชิงเต่าที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เซี่ยงไฮ้ที่ใช้ ticker หกศูนย์ศูนย์หกศูนย์ศูนย์ เนี่ย outperform ปรับตัวดีขึ้นกว่าดัชนี โดยหุ้นชิงเต่านั้นปรับตัวขึ้นมา สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ เอส เอส ไอ นั้นปรับตัวขึ้นมาเพียง เก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนหุ้นชิงเต่าที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงนะคะ ซึ่งเขาใช้ ticker หนึ่งหกแปด ก็ outperform ปรับตัวดีขึ้นกว่าหังเซ็ง Index นะคะ โดยหุ้นชิงเต่านั้นปรับตัวขึ้นมา เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ดัชนีหังเซ็งนั้นยังติดลบอยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้นะคะ ถ้าเปรียบเทียบหุ้นชิงเต่ากับหุ้นคอน sumer ระดับประเทศอื่นๆ ที่ต้องบอกว่าสินค้าของแบรนด์นั้นหาได้ทั่วไปในจีนเช่นกันนะคะ และถ้าเรามาเปรียบเทียบตั้งแต่ปลายปี สองพันสิบเก้า ก่อนเกิดการแพร่ระบาดมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย ก็จะเห็นนะคะว่าราคาหุ้นชิงเต่านั้น outperform หุ้นคอน sumer ตัวอื่นๆได้ดีทีเดียวไม่ว่าจะเป็นเหมาไถนะคะ หุ้นเหล้าขาวอันดับหนึ่งของประเทศจีนค่ะ ที่ปรับตัวขึ้นมา สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนวูเหลียงเย่นะคะ หุ้นเหล้าขาวเบอร์สองของประเทศจีนนั้น กลับติดลบอยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่หุ้นฮอตพอตที่ใหญ่ที่สุดของจีนอย่างไหตี่เล้านั้นนะคะ ยังติดลบอยู่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และถ้าไปสะท้อนที่หุ้นยำซีค่ะ หุ้นเจ้าของฟาสต์ฟู้ดอย่าง เค เอฟ ซี และพิซซ่าฮัทในจีนนั้น ก็ยังติดลบอยู่ที่ แปดจุดส สองเก้าเปอร์เซ็นต์ และนี่ก็คือภาพที่สะท้อนให้เห็นนะคะว่าการบริโภคเบียร์ในประเทศจีนนั้นยังเป็นอะไรที่น่าจับตามองมากๆ รวมไปถึงหุ้นเบียร์ชิงเต่านั้นก็ยังมีการเติบโตที่น่าสนใจค่ะ ส่วนประกอบสำคัญในการผลิตเบียร์ขึ้นมาเนี่ยนะคะก็อย่างที่เห็นเลยค่ะก็คือ malt hops yeast แล้วก็น้ำใช่ไหมคะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยจีนเป็นประเทศที่ไม่สามารถปลูกตัว hops เองได้นะคะก็เลยต้องนำเข้าจากต่างประเทศเข้ามาค่อนข้างเยอะพอเขาเห็นตัวเลขการนำเข้าเยอะแบบนี้เนี่ยเขาก็เริ่มคิดแล้วว่าเอ๊ะเขาจะทำยังไงนะคะในการลดการพึ่งพิงการนำเข้าเหล่านี้นะคะประวัติของที่เนี่ยเขาก็บอกไว้นะคะว่าทางจีนเนี่ยเขาก็พยายามที่จะค้นคว้าวิจัยในการปลูกฮอปส์ในประเทศขึ้นมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด แล้วนะคะแต่ว่าเพิ่งจะมาปลูกในแนวของการใช้ในอุตสาหกรรมได้จริงๆเนี่ยช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะคะสิ่งนี้สะท้อนให้เห็นอะไรก็สะท้อนให้เห็นว่าจีนเนี่ยนะคะเป็นประเทศที่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาเห็นการนำเข้าสินค้าใดสินค้าหนึ่งเริ่มเป็นตัวเลขที่มีนัยสำคัญเยอะมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วเขาคิดแล้วว่าเอ๊ะถ้าเขาต้องพึ่งพิงการนำเข้าแบบนี้ต่อไปเนี่ยมันอาจจะไม่สีเขียวได้ใช่ไหมคะเขาก็จะหันมาหาแนวทางทุกวิถีทางนะคะในการพัฒนานะคะแล้วก็หันมากลับมายืนด้วยลำแข้งของตัวเองนะคะซึ่งแน่นอนค่ะว่าบ้านเราเองก็มีทุเรียนเนาะที่เราก็เริ่มเห็นนะคะว่าคนจีนเนี่ยเขาก็เริ่มสังเกตแล้วว่าเอ๊ะเราปลูกยังไงใช่ไหมคะแล้วก็แน่ๆในอนาคตนะคะสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันอาจจะเป็นอีกหนึ่งเทรนด์ที่เห็นคนจีนเนี่ยหันมาปลูกทุเรียนกันมากขึ้นก็ได้เหมือนกัน